นะคะ
ขออีกหนึ่งช็อตนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะ คนมากันเยอะจริงทุกหน่วยงานนี่นะฮะหนุ่มๆนะครับ หนุ่มๆจาก Beyond Cloud นะครับ นะแล้วก็เชิญทุกท่านนะฮะอย่างที่พี่อาร์บอกนะครับหลังจากจบกิจกรรมตรงนี้ After Party
ใช่ค่ะ
นะ M Sphere นะครับ M Wonder ที่เพิ่งเปิดกันเลยเพิ่งมีงานเปิดตัวกันไปนะครับรวมถึง Sphere Hall ด้วยนะครับเรามีดีเจ line up ที่ดังเยอะมากเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
ใช่แต่ก่อนจะไปถึง after party เดี๋ยวบนเวทีแห่งนี้นะคะ ความสนุกของเรายังอยู่นะคะ เรามีโชว์อีก 5 โชว์นะคะ มาสร้างความสนุกให้พวกเราตรงนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวได้ดูแน่นอน อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ
นี่แหละฮะแสดงให้เห็นถึง Love Equality และ Peace ครับงานของเราในวันนี้ นี่นะครับทุกภาคส่วนนะครับมีความสำคัญหมดนะครับทำให้เกิดงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ขอวิดีโอภาพวิดีโอค่ะ
โอเค นี่คือ Love Pride Parade 2024 เย้
ได้ครบถ้วนกันไหมคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมกับเราในวันนี้ แต่บอกแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวมีความสนุกบนเวทีกับโชว์ต่างๆ ให้ได้ดูกันแน่นอน
Think about the generations and to say we want to make it a better place for our children.
ได้ภาพกันไหมคะทุกท่าน สามารถเก็บภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอครบถ้วนไหมคะ ขออีกหนึ่งทีนะคะ
โอเคนะครับอัพ Heal the World นะครับ จากไมเคิลแจ็คสันนะครับ โอ้โห สวยสดงดงามนะครับ ทะเลไฟเลยตรงนี้ โอเค ทุกท่านช่วยกันครับ โอเคโบกมือไปพร้อมกันครับ
เขาจะถ่ายข้างหลังมั้งหน้าไงโอเค
โอเค
เอาแล้วพอแล้วเริ่ม
นี่แสดงให้เห็นถึงความกลมเกลียวนะครับ ของพวกเราคนไทยทุกภาคส่วนจริงๆ ท่านชัชชาติครับ ท่านชัชชาติมาฮะ Heal the World ครับ
ร้องเป็น
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
โอเคนะครับ วันนี้หนึ่งความพิเศษนะพี่ก๊อฟนะครับ เรามีคู่รักนะครับสองคู่รักด้วยกันนะฮะที่ต้องเรียกว่าเรามาร่วมฉลองกันนะฮะสำหรับกฎหมายนะสมรสเท่าเทียมผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นคือคุณอาร์มคุณพอสนะฮะและคุณซีเวียคุณมิ้นด้วย
ตอนนี้อยู่บนเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีซีนพิเศษนะคะ โดยให้ทั้งสองคู่นะคะ โยนช่อดอกไม้ค่ะ
อารมณ์เหมือนว่าทุกคนข้างล่างพวกเราคือเพื่อนเจ้าสาวที่ยังโสด เพื่อนเจ้าสาวใครโสด
ส่งต่อความรักไปให้
ใครยังโสดขอดูมือหน่อ
ใครที่กำลังรออยู่เตรียมตัวเลยค่ะ
ย โอเคนะครับโอเคไหมฮะโอเคคุณมิ้นคุณซีวีพร้อม
พร้อมไหมคะ
พี่ป้อง
คุณพร้อมคุณอาพร้อมนะครับ
บอกชุดดำสองคนหน้าแหวกนิดนึงบังคุณแอลอยู่
พี่แอลเขากำลังจะโยนดอกไม้แบบว่าอารมณ์เหมือนงาน
พี่แอลอยากลงมารับไหมคะ
โอเคประมาณนี้พอประมาณนี้พอ
อารมณ์เหมือนงานแต่งแล้วเพื่อนเจ้าสาว นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาโยนโทษครับ
โอเค
เรามาโยนไปพร้อมๆกันนะนี่คือ
พร้อมกัน เป็นการเฉลิมฉลองของเรานะคะที่พรบสมรสเท่าเทียมของเรานะคะผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะและเราเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายสมรสคนเพศเดียวกันเดี๋ยวพี่เอเลโอให้สัญญาณนะคนนี้จะได้เตรียมพร้อมกันด้วยนะคะ
โอเคสาวโสดอยู่ทางไหนสาวโสดอยู่ทางไหนชู
คนโสดนะคะเตรียมตัวนะคะ
โอเคมา ถ้าพร้อมแล้วนะครับมา อ้าวแป๊บนึงนะ โอเคพี่เอาไปแล้วเหรอฮะ นะครับเราจะโยนช่อดอกไม้เดี๋ยวถือเป็นถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อน
ถ่ายภาพถ่ายภาพ
โอเคนะครับ
ถ่ายภาพกับช่อดอกไม้ก่อน พี่แอลร่วมแสดงความยินดีนะคะ
โอเค นะฮะ ตอนนี้พี่เอานี่ความสุขล้นทะลักพร้อม after party <laughs> นะครับ นะ
ค่ะร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักทั้งสองคู่นะคะ
ดีใจมากจริงๆกับความเท่าเทียมวันนี้
มา
โอเคอ่ะเรา
พร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วไหม
ขอพี่แอลหน่อยขอพี่แอลยังไงครับพี่แอลพี่แอลจะเป็นคนนับไหมฮะ1 2 3ขอไมค์พี่แอลหน่อยครับ
Okay, it's a very loving couple, and you also a loving couple, and you look beautiful, and both of you. So I like to wish you all the love and happiness from all the universe. And you have a fun, two hearts become one heart, and it's a great journey. You have to be patient, and you have to be forgive and forget, okay? So you live for long. I wish you all the love, always and ever and ever. Okay, bye-bye.
นี่ท่านประธานในพิธีกล่าวเสร็จแล้วเราต้องชัยโย3ครั้งพร้อมกันไหมฮะ <laughs> นะครับเอาเรามาโยนช่อดอกไม้พร้อมกันดีกว่านะครับทุกท่านพร้อมมาสาวโสดมา
เดี๋ยว
พร้อมกันนะครับ ครับโอเค
เราจะมีตั๋วเครื่องบินให้นะคะ
ว้าว
ไปฮันนีมูน
ดิฉันไปรับได้ไหมคะ
ไปได้เลยจะมีตั๋วเครื่องบินให้ 2 ใบไปเที่ยววันไหนก็ได้อย่าให้ไปเลย honeymoon period ถ้าไม่ไปที่ไหนบ้านพี่บ้านพี่มี honeymoon period ด้วยอยู่พะงันสวยมากโอเค ให้ไปพักเลยฟรีนะคะมีตั๋วเครื่องบินให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยอาหารการกินพร้อมโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจบยัง
พี่เอาเป็นคนนับ
โยนดอกไม้โยนดอกไม้โยนดอกไม้
หนึ่งพี่เอาให้เกียรตินับ1 2 3 อ้าวพี่เอาลงมาด้วยเอามา
สาวโสดแล้วกันนะรักเหมือนกัน เราก็สาวโสดเหมือนกัน
โอเคสาวโสด put your hand up put your hand up ขอดูมือ มาถ้าพร้อมแล้ว
เอาแล้วไม่ต้องหันมา
1 2 3ไป โอ้โห ยินดีด้วยกับวันที่ได้
นี่เป็น single lady นะคะ69
โอเค
ได้รับไปเรียบร้อยแล้วช่อดอกไม้ของเรานะคะ
ขอบคุณนะฮะแล้วก็ยินดีกับทั้งสองคู่รักด้วยจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วนะฮะสมรสเท่าเทียม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้อย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปไหนนะคุณผู้ชมนะความสนุกของเรายังอยู่บนเวทีนี้ต่อนะคะ
โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะฮะ
Happy Wedding ถ่ายรูปกับผู้โชคดีของเราด้วย ได้ค่ะเดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่เวทีนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวความสนุกบนเวทีกำลังจะเริ่มต่อแล้วนะคะเรามีโชว์ถึง5โชว์มาให้ได้ดูกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวค่อยๆไล่ลำดับไปรับรองว่าสนุกสนานกันอยู่ตรงนี้อีกยาวๆเลยค่ะก่อนที่จะไป after party กันต่อนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับนี่คืองานสุดพิเศษของเรานะครับ Love Pride Parade 2024 นะครับ Love Equality Peace นะครับ
ใช่ค่ะการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมและสีสันแห่งความหลากหลายยังไม่จบเท่านี้นะคะ รอความบันเทิงของเราต่อเลยค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แหม
รอให้ถ่ายรูปกับผู้โชคดีนิดนึงก่อน
น่ารักมากบรรยากาศตรงนี้นะครับนะมีความสุข
พี่แอลได้ช่อดอกไม้ไปแล้วตั๋วเครื่องบินใครได้อ่ะ
นี่ไงเขาให้ทั้งสองคู่รัก
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ I thank you everyone from any country that you come. I don't care. I don't care. I love you all. <laughs> Okay. So Thailand is amazing. Thailand and the Thai people are so nice. So please help and welcome to Thailand. Amazing Thailand, and we try to make this not just Bangkok and all the country become the hub of destination for tourists around the world. Okay, thank you so much. Thank you so much.
ขอบคุณ ครับ
Come back again. Come back again.
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่
Okay ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะครับ
ะ และขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในวันนี้ด้วยค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปบนเวทีของเราจะมีโชว์สุดพิเศษนะ5โชว์ด้วยกันทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะทั้งคนไทยนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยวันนี้มีมากันเยอะมากๆนะครับพี่ก๊อฟครับ
มา ค่ะ
โอเคนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวรอเวทีพร้อมสักแป๊บหนึ่งนะคะเราจะเริ่มที่โชว์แรกของเรากันแล้วค่ะ
นะอยู่กันไปยาวๆนะครับทุกท่านนะฮะจบจากงานตรงนี้นะฮะที่สวนเบญนะครับทุกท่านไปปาร์ตี้กันต่อได้นะฮะอย่างที่พี่เอาบอก after party ที่เอ็มสเฟียร์นะครับ มีทั้งวีเวลเลตนะครับคุณเอาปองศักดิ์แล้วก็มี line up ดีเจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
มาเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมสำหรับความสนุกบนเวทีที่ยังอยู่นะคะเดี๋ยวเรามา
นะฮะโอ้โหเป็นไงวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ นี่เราอยู่กันยาวมากนะครับแต่ไม่ได้ออกเลย
ยัง
นี่
ตรงนี้
ช่วยกันเชียร์ นะครับวันนี้เป็นความพิเศษเยอะมากจริงนะครับแต่ทุกท่านครับอย่าเพิ่งไปไหน
สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ
แห่งนี้
ทีมจากทีมทุนนฤมิตของบางกอกไพร์ค่ะ
ยังมีโชว์นะครับที่ตอนนี้เขาเตรียมตัวนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นมาโชว์5โชว์ด้วยกันวันนี้ชมโชว์จาก
มิกเซอร์ค่ะ ทูตนฤมิตบางกอกไพร์ค่ะ
ทุกนฤมิตมาด้วยกันพี่ก๊อฟนะ
สวัสดีค่ะปังปอนะคะ
ติดตามนะวันนี้อยู่กับใจดีกว่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้สมกับความยิ่งใหญ่และวางแผนแรงเต็มนะครับกับ The Most Number Longest Parade in Asia นั่นเองครับ วันนี้เราเห็นทุกองค์กรนะกว่า100องค์กรนะครับที่มาจับมือ ร่วมมือกันนะครับทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้รวมถึงภาครัฐนะครับ วันนี้มากันเยอะมากจริงๆนะครับ โอเคครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะขออนุญาตเชิญ ทีมที่นะคะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นำทีมโดยพี่ต่อเลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับนี่มาวันนี้โอ้โหสวยมาก นะครับและที่นี่เราอยู่ที่ประเทศเรามีการประกวดนะครับสวยงามมีการดูหนังนะครับ
ขยับมาด้านนี้ได้นะคะได้ ไม่เหมือนกัน
นี่ ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะประกวดนะครับ
หรือว่าจะติดตามการประกวดได้นะคะแฟนเวทีที่นี่ไทย ก็
เป็นเวทีที่เรียกว่าสร้างชื่อเสียงของไทยนะครับ ยาวนานมากๆเป็นความภูมิใจเป็นหนึ่งของพวกเราจริงๆ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้า M District กดลิฟต์ชั้น 5 ไปได้เลยนะคะโซน M Wonder โซนเปิดใหม่ของเรานะคะ
วันนี้เรามี line up ดีเจชื่อดังต่างๆ มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นดีเจ PU นะคะ หรือมินิคอนเสิร์ตนะคะ จากวีวิโอเลตและออฟปองศักดิ์นะคะ เข้าไปได้เลยนะคะที่ M Sphere นะคะ เดินซ้ายมือนะคะที่ตรงติดกับสวนเบญเดินเข้า M Sphere กดลิฟต์ที่ชั้น 5 ได้เลยนะคะ จะเจอโซน M Wonder เปิดใหม่ของเรานะคะ ท่านที่เดินขบวนมาถึงแล้วนะคะ สามารถรับข้าวฟรีนะคะขนมปังฟรีนะคะทิชชู่เปียกแบบคนฟรีจากวัตสันนะคะ ได้ที่บูธตรงกลางของเราได้เลยนะคะ
ตรงไปนะคะซ้ายมือค่ะเข้า M Sphere ได้เลยนะคะ โซนเปิดใหม่โซน entertainment เปิดใหม่ของเรานะคะ
วันนี้เรามี line up ดีเจชื่อดังต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
หยิบได้เลยไหม
วันเดอร์นะคะชั้น 5 ของเอ็มสเฟียร์ค่ะ เข้าไปได้เลยนะคะ เดินเข้าไปซ้ายมือนะคะ
ขนม
แดงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับเรียบร้อย
สำหรับใครนะคะที่เดินขบวนมาถึงแล้วนะคะเดินขบวนมาถึงนะคะสามารถมารับข้าวแจกฟรีได้ที่บูธ District Thai in Love นะคะ ขนมจาก S&T ด้วยนะคะเดินขบวนมาถึงแล้วนะคะสามารถมารับได้เลยนะคะที่บูธ Thai in Love ค่ะบูธตรงกลางเดินตรงไปด้านในได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ สามารถมาจอยความสนุกสุดมันของเราได้ที่โซนเปิดใหม่ของเรานะคะโซน M Wonder ค่ะ เดินตรงไปซ้ายมือค่ะเข้า M District ไปได้เลยนะคะ กดลิฟต์ชั้น 5 ขึ้นไปได้เลยนะคะโซน M Wonder ค่ะ
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะอยากเห็นเรียกแล้วก็ถูกใจนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
ยังไม่ออกยังไม่ออกทุกท่านทุกท่านที่มาร่วมงานพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าทุกคนยังไหวขอเสียงหน่อยเร็วเยี่ยมมากทุกคนเก่งมากๆครับ เอาล่ะ และโชว์แรกของเรานะครับตอนนี้ พร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเชิญชวนนี้นะครับ Woman Dance
อันนี้หวานไหมคะ เอาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อันนี้
น้ำผึ้งมะนาวครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้แจกปะคะ
แจกครับ มีน้ำผึ้งมะนาวกับมะลิครับ
เอาน้ำผึ้งมะนาว
ข้าวแจกฟรีได้ที่บูธ District Thai in Love ของเราได้เลยนะคะบูธตรงกลางเดินตรงไปด้านในได้เลยนะคะ เรามีทั้งข้าวแจกฟรีนะคะ และขนมจาก S&T ค่ะ แล้วก็ทิชชู่เปียกด้วยนะคะ จากวัตสันค่ะ Thai in Love ของเรานะคะ เดินตรงไปได้เลยนะคะ
ความสนุกนะคะที่โซน Entertainment เปิดใหม่ของเรา กดลิฟต์ของ M Sphere นะคะขึ้นชั้น 5 นะคะพบโซน M Wonder วันนี้เรามีดีเจนะคะ line up กันยาวๆตลอดทั้งคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DJ PU นะคะ หรือมินิคอนเสิร์ตจาก V Violet และออฟปองศักดิ์นะคะ ที่ชั้น 5 M Sphere นะคะไป M Sphere นะคะ เดินซ้ายมือนะคะ ประตูติดกับสวนเบญค่ะ เข้า M Sphere กดชั้น 5 ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงมา 2 คืนแล้วนะคะ คืนนี้จะเป็นคืนที่ 3 ของเรานะคะสำหรับโซนใหม่ M Wonder ของเรานะคะ สามารถขึ้นไปจอยความสนุกสุดมันได้เลยนะคะ ที่ชั้น 5 ของ M Sphere นะคะ โซนเปิดใหม่ค่ะ M Wonder ค่ะ
ท่านที่เดินขบวนถึงแล้วนะคะยังไม่ได้รับประทานอาหารยังไม่ได้รับน้ำค่ะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปค่ะเหลือเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกถ่ายแบบไม่เห็นหน้า
<laughs>